Baby, take my hand. I want you to be my husband. 'Cause you
สวัสดีค่ะ หนูธนาวุฒิ วงษ์เพ็ชรนะคะ รหัสนักศึกษา 6009611721 ค่ะ ก็คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่ 4 แล้วเนาะ แล้วก็เป็นคลิปสุดท้ายด้วยสำหรับวิชา AM327 นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันอีกหนึ่งข้อนะคะ แต่ว่าวันนี้มาในหัวข้อ Combinatorial Design นะคะ ก็เดี๋ยวไปติดตามกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับตัวอย่างนี้นะคะ เราจะมาพิจารณา orthogonal Latin square นะคะ เราทราบกันอยู่แล้วนะคะว่าจะเป็น orthogonal Latin square ได้ p ของเรานะคะจะเป็นจำนวนเฉพาะ ดังนั้นนะคะ วันนี้เราเลยเลือก p เท่ากับ 3 นะคะ มาแสดง ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะใช้ทฤษฎีนะคะ เพื่อการหา L นะคะ ก็คือ L K P I J นะคะ จะเท่ากับ Ki บวก J modulo P เมื่อ I นะคะ มากกว่าเท่ากับ 0 และ J น้อยกว่าเท่ากับ p ลบ 1ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก็อันแรกนะคะ เราก็จะเป็น k เท่ากับ 1 และ p เท่ากับ 3 นะคะ ค่ะ เราก็ไปหา L 1 3 กันค่ะ ค่ะ ตัวแรกนะคะ i จะเท่ากับ 0 และ j จะเท่ากับ 0 ค่ะ เป็น 1 คูณ 0 บวก 0 mod 3 นะคะ จะเท่ากับ 0 แล้วเราก็เปลี่ยนหลักนะคะ เป็นหลักต่อไป ก็คือ 1 คูณ 0 บวก 1 mod 3 เท่ากับ 1 แล้วเราก็เปลี่ยนหลักอีกค่ะ เป็น 1 คูณ 0 บวก 2 mod 3 เท่ากับ 2 เราก็จะได้แถวที่ 1 มาแล้วนะคะ ค่ะสำหรับหลักต่อไปนะคะ เราจะเปลี่ยน i นะคะ ให้เป็น 1 นะคะ โดยหลักที่ 2 แถวที่ 1 นะคะ จะเป็น i เท่ากับ 1 j เท่ากับ 0 นะคะ ก็จะได้เป็น i ก็คือ 1 คูณ 1 บวก 0 mod 3 นะคะ ซึ่งเท่ากับ 1 แล้วเราก็ไปเปลี่ยน j นะคะ เป็น 1 เป็น 1 คูณ 1 บวก 1 mod 3 เท่ากับ 2 แล้วก็ 1 คูณ 1 บวก 2 นะคะ ก็คือหลักที่ 3 นะคะ mod 3 เท่ากับ 0 นะคะ เราก็จะได้แถวที่ 2 มานะคะ ต่อไปแถวที่ 3 นะคะ เราก็จะเปลี่ยน i นะคะ เป็น 2 หลักแรกนะคะก็เป็น 1 คูณ 2 บวก 0 mod 3 เท่ากับ 2 1 คูณ 2 บวก 1 mod 3 เท่ากับ 0 แล้วตัวสุดท้ายนะคะเป็น 1 คูณ 2 บวก 2 mod 3 เท่ากับ 1 ต่อไปนะคะเราจะไปหาอีกตัวหนึ่งนะคะ นั่นคือ L 2 3ค่ะ เดี๋ยวเรามาทดกันนะคะ L 2 3นะคะ จะเท่ากับ ก็แถวแรกก็เหมือนเดิมนะคะ แต่แค่เปลี่ยน L นะคะเป็น 2 ก็เท่ากับ 0 อันนี้ก็เปลี่ยน J นะคะเป็น 1 อันนี้ก็เปลี่ยน J เป็น 2 นะคะ โอ้ขอโทษค่ะ ตรงนี้จะเป็น 1 2 ค่ะ ต่อไปเราก็จะเปลี่ยน i นะคะเป็น 1 ค่ะ เมื่อเราทำไปเรื่อยๆนะคะ เราจะได้คำตอบเป็น 2 0 1 1 2 0 นะคะ ค่ะ เดี๋ยวขอย่อตรงที่ทดไว้ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะได้ L 1 3และ L 2 3เป็น Latin square นะคะ เพราะว่า ถ้าเราจับคู่นะคะ ตัวนี้ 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 จับคู่ไปเรื่อยๆนะคะ จะไม่มีตัวที่ซ้ำกันเลย ทั้งหมดทั้ง L 13 และ L 23นะคะ ก็คือคูณดับ 0 0 1 1 2 2 1 2 2 0 0 1 2 1 0 2 1 0 ทั้งหมดนี้แตกต่างกันหมดนะคะ เพราะฉะนั้น L 13และ L 23เป็น orthogonal Latin square นะคะ ค่ะสำหรับตัวอย่างนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามกัน ถ้าเกิดข้อผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
And I love you 3000.